ครับแล้วก็รายการทีวีวาทีนี่เริ่มตั้งแต่ปีอะไร
เอ๊ะเดี๋ยว 2518 18
ก็เริ่มได้ออกทีวี
18หรือ20 2520ค่ะแล้วเริ่มมา17ปี
เริ่มได้ออกทีวี โอ้
17ปีทุกวันอาทิตย์
ครับ
17ปีเต็ม โฆษณาเป็นเหยียบ นะคะ
ครับผม
แล้วก็นักพูดก็ดังนะก็นักพูดเดี๋ยวตอนนี้ที่ดังๆอยู่ก็จากทีวาทีตั้งหลายคน
อืม
นะคะแม้แต่คุณออนอุมาเกษตรพืชผล นั่นก็เฉียบมากเลยค่ะ
ครับผม
ก็อุดมศึกษานะคะที่ซุปเปอร์จิ๋ว นะคะ
เรียกว่าเป็นคนดังในมิติใหม่ในยุคนั้นคือเป็นคนมีชื่อเสียงแต่กลายเป็นนักพูดจริงๆครับผมแล้ว
ใช่ เป็นนักพูดจริงๆแล้วดังมากค่ะไป ทอล์กโชว์หรือไปโต้วาทีทั่วประเทศไปโต้ที่ สิงคโปร์ไปโต้ที่ออสเตรเลีย
ครับผม
นะคะถูกเชิญไปค่ะ
ครับอย่างขออนุญาตถามต่อนิดนึงครับอย่างการเป็นนักพูดกันเนี่ยคือ ต้องมีการซ้อมไหมครับหรือแค่ ในสองฝ่ายโต้วาทีเนี่ยเรารู้ธงแล้วก็ พูดเองเลยบางทีมันต้องสดๆอะไรอย่างเงี้ย
เข้าใจ ที่คุณแม่ถาม เหมือนกันเรานัดแนะกันไหมซ้อมกันไหมว่าเธอพูดอย่างนั้นฉันตอบอย่างนี้คืออย่างนี้นะคะการพูดเนี่ยมันมี3อย่างอันที่หนึ่งพูดเพื่อการสอนเรื่องการบรรยายอันนี้เราต้องเตรียม เวลาจะสอนเราต้องเตรียมข้อมูลอะไรเงี้ยแต่ไม่ใช่ซ้อมแต่เตรียมข้อมูลว่าเดี๋ยวเราจะสอนอย่างนี้นะเราจะสอนว่า2 บวก 2 เป็น 4นะยกตัวอย่างนะอันที่สองการพูดโอกาสพิเศษเช่นพูดอวยพรพูดอะไรอันนี้ก็ต้องเตรียมข้อมูลแต่ไม่ใช่ซ้อม สามคือการพูดโอกาสพิเศษคือโต้วาทีแซวาทียอวาที ในชีวิตที่โต้วาทีมาตั้งแต่เด็ก ไม่มีการซ้อมแต่ต้องมีการเตรียมเช่นไปค้นข้อมูลมาแล้วก็คิดว่าตัวเองจะโต้ว่าอย่างนี้ ก็บอกว่ารักของหญิงจริงแท้แน่กว่าชาย เราก็เตรียมเลยรักของหญิงจริงแท้แน่กว่าชายตอนไหน จริงแท้แน่กว่าชายหญิงรักเดียวใจเดียวอะไรก็ว่าไปเตรียมเราเตรียมของเราเองแต่ไม่มีการซ้อมซ้อมคือการนัดแนะไปบอก ฉะนั้นเวลาโต้วาทีที่คุณเห็นออกมาสดๆนั้น โต้แบบใช้ปฏิภาณใช้แบบ คำพูด ที่เราเตรียมเนื้อหามา สิ่งที่กระแทกกลับไปเช่นอาจารย์สุขุมบอกไปอย่างนี้แล้วเรากระแทกกลับไปสิ่งนั้นเป็นปฏิภาณกับข้อมูลที่เราเตรียมการแต่ไม่ใช่ซ้อมไม่มีการซ้อมเลยแม้แต่นิดเดียวแต่ ยติต้องรู้มาก่อนเพื่อไปเตรียมตัว
ครับผม
ต้องไปเตรียมตัว
ครับซึ่งจากความเป็นอาจารย์แทบทุกท่านแล้วก็ ความเป็นมืออาชีพในตอนนั้นผมจำได้ว่า มันเลยรู้สึกว่ามันลื่นไหลเหมือนแบบไม่ได้มี
อะไรค่ะ
มันมีบทแล้วก็
ใช่ไม่มีบท
ที่ชื่นชมคนสมัยก่อนเนี่ยคือ ไม่อาจจะมีพาดพิงเรื่องสถานการณ์ ในบ้านเมืองหรืออะไรบ้างหรือบุคคล
การเมือง
แต่ว่าไม่มีการหยาบคายหรือว่าไม่มีการที่แบบรุนแรงเกินอันนี้คือเรา
ใช่
ด้วยความเป็นอาจารย์เลยทำให้เราคิดคุมกันได้มากนะครับหรือว่า
หนึ่ง เราจะพูดแบบโต้วาทะเพื่อเอาชนะด้วยเหตุผล
ครับ
โดยใช้ปฏิภาณเราใช้คำพูดคนไทยเนี่ยชอบการพูดเขาเรียกว่าแซว
อืม
เชิงหยอดเขาเรียกว่าถ้าภาษาของการ โต้วาทีเขาเรียกว่าลูกตบลูกหยอด
อ๋อ
คนไทยจะต้องมีลูกตบลูกหยอดในการพูดเพื่อความสะใจแต่ต้องไม่หยาบ แล้วก็มันมีกฎกติกาต้องไม่ล่วงเกินเรื่องบุคลิกเฉพาะตน ต้องไม่กล่าวถึงชื่อบุคคลตอนเราแซวเรื่องการเมืองนะคะปรากฏว่า นักการเมืองกลับชอบค่ะ
อ๋อ
กลับบอกว่าพูดถึงผมบ่อยๆเพราะว่าประชาชนจะได้จำผมได้แล้วก็ขอบอกเลยนะคะว่าตอนที่เราพูดนั้นเรามีแฟนคลับเยอะเหลือเกินทุกคนจะคอยดู ครั้งหนึ่งเดี๋ยวเปิดเผยเลยนะคะเพราะมันผ่านมาแล้วนานแล้วไม่เป็นไร เราพูดถึงวงการตำรวจ คือกองทะเบียนกรมตำรวจ ซึ่งสมัยนั้นเนี่ยจะมีปัญหามากคนจะบ่นกันสมัยนู้นนะคะ ว่า30 ปีที่แล้ว เราก็พูดพะเยา ก็พูดแล้วใช้คำว่า หน้ามา ใช้คำว่าหน้ามา พอออกอากาศไปปั๊บประชาชนเข้าใจกรี๊ดกันหัวเราะเลยแต่ พะเยาได้รับซอง เปิด ผนึก ว่า ได้พูดถึง กองทะเบียนกรมตำรวจที่ค่อนข้างจะ เหมือนกับว่าทำให้เสียหาย ในการแซวเนี่ยทำให้เสียหายไม่มีคำหยาบก็จริงแต่ทำให้เสียหายคนฟังแล้วรู้เลยว่า กรมทะเบียนกรมตำรวจนี่ถูกแซวว่าอย่างนี้ค่อนข้างเสียหาย ให้พี่ชี้แจง พี่เราก็มี พี่ชี้แจงก็ตกใจมากตอนแรกแต่เนื่องจากมีลูกชายเป็นนายตำรวจด้วยก็ปรึกษาอาจารย์จะบอกไม่เป็นไรพี่ยาว พี่เขาบอกมาอย่างนี้นี่คือเขาให้เกียรติพี่เลยให้เกียรติพี่เลยเพราะพี่พูดออกอากาศ จริงๆเขาฟ้องพี่ได้เลยนะเพราะพี่พูดชื่อเขาเลยว่า กองทะเบียนกองตำรวจใช่ไหมเขาฟ้องพี่เป็นพี่ไปชี้แจงก็เลย ไปมีจดมีหนังสือไปขอโทษแล้วก็พอพูดออกอากาศมาก็ ขอโทษแล้วขอ ตำรวจก็น่ารักค่ะเวลาเราไปติดต่อต่อทะเบียนก็ต้อนรับอย่างดีค่ะนะคะคืออันนั้นพอเราพูดปั๊บถ้าสมมติเราพูดถึงหน่วยงานปั๊บแล้วเราไปพูดข้อลบเนี่ย มันจะพลาดในแง่ที่ว่าไปล่วงเกินด้วยวจีกรรมนะซึ่งไม่ได้ไม่เหมือนที่เราแซวกันเองอย่างอาจารย์สุขุมกับเราบอกว่า อาจารย์สุขุมเป็นหัวหน้าฝ่ายค้านใช่ไหมเราหัวหน้าฝ่ายเสนอเราบอกหัวหน้าฝ่ายค้านแบบนี้ฟ้องไม่ได้เพราะเราบอกตำแหน่ง เราไม่ได้บอกอาจารย์สุขุมดูไม่ได้อะไรเราไม่ได้พูดอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ครับผมก็เลยเป็นความสงสัยของตอนนั้นผมยังเด็กมากเลยก็เลยแบบว่า อย่างท่านอื่นๆผู้ชายที่แบบอาจจะมีความดุดันกว่าไม่รู้ว่า มัน มีเหตุที่เขาเคยอันนี้พูดแบบว่าไม่ต้องลงลึกนะครับว่า
ค่ะ
อย่างนักพูดท่านอื่นนักพูดผู้ชายก็มีบางคนแบบเคยขนาดว่าโดนเรื่องหมิ่นประมาทนะครับหรือว่าไง
ในวงการนักพูดที่พูดด้วยกันมา17 ปี
ครับผม
มีครั้งเดียวที่พะเยาได้จดหมายเปิดผนึกแต่เป็นจดหมายเปิดผนึกที่เขาบอกว่าให้เกียรติเราอะนะไม่ใช่หมิ่นประมาท ไม่เคยมีใครถูกเรียกหมิ่นประมาทเลยแม้แต่ครั้งเดียว ไม่ว่าบุคคลสถานที่ราชการหรือหน่วยงานไม่เคยมีเลย
ครับผม
ไม่เคยมีเลยแต่ในวงการเดียวกัน ขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อ
ครับ
ในวงการเดียวกันมีคอนฟ lict ที่เกิดเหตุกันที่ มีท่านหนึ่งเอ่ยว่าถ้าคนนี้พูดจะไม่พูดด้วยจะไม่ร่วมเวทีด้วยเพราะคนนี้ก้าวร้าวเหลือเกินเป็น คนนี้ขอโทษนะคะ เป็นผู้หญิง
อืม
แต่คนที่เป็นผู้ชาย ซึ่งเป็นเด็กเป็นระดับลูกศิษย์ คนนี้เขาจะบอกว่าคนนี้ก้าวร้าวเหลือเกินพูดความเอาโวยด่าจิก เขาจะไม่พูดด้วยเพราะเขารู้สึกว่า คือเขามารับไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมี ภายในอันนี้ซึ่งไม่มีคนรู้แต่นี่มาเปิดเผยเลยเพราะว่ามันผ่านมานานนั่นเป็นอดีตแต่ถูกฟ้องเหรอถูกอะไรไม่มีเลยมีเฉพาะภายในจริงๆ
ครับผม